ถ้ายังจำกันได้ครับและเผื่อใครยังไม่รู้ครับช่องmheemovieเนี่ยมีแอดมิน2คนนะครับคลิปรีวิวแล้วก็ความเห็นต่างๆเนี่ยก็จะรวมมาจากพวกเรา2คนนี่แหละแล้วพวกเราพูดเรื่องนี้ทำไมครับก็เพราะว่าหนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับริดลีย์ สกอตเรื่องนี้ทำให้2หมีเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกันพอสมควรครับแค่พวกเราเองยังเสียงแตกเลยครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นยังไงก่อนอื่นมาพล็อตของหนังเรื่องนี้กันก่อนครับ เรื่องราวเนี่ยย้อนไปในปลายศตวรรษที่ 18 ครับหลังจากเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสและสิ้นสุดยุคราชวงศ์ครับนายทหารกองพันปืนใหญ่ NAPOLEON โบนาปาร์ตเริ่มที่จะสร้างชื่อเสียงผ่านการเอาชนะการรบในหลายสมรภูมิจอมทัพไร้พ่ายผู้มากด้วยกลยุทธ์ผลงานนั้นเป็นประจักษ์จนได้เลื่อนขั้นเป็นถึงนายพลครับแต่ความทะเยอทะยานของเขายังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ในหัวของ NAPOLEON นั้นมองไปถึงความเกรียงไกรที่ประเทศของเขาควรจะเป็นระหว่างเส้นทางความฝันอันยิ่งใหญ่นั่นเอง NAPOLEON ได้พบเจอกับโจเซฟีนแม่ม่ายลูกสองมากเสน่ห์จนเขาแทบจะละสายตาไม่ได้ความรักก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว NAPOLEON ยังไม่รู้ตัวเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตความฝันและประเทศฝรั่งเศสนี้ไปตลอดกาลครับ NAPOLEON เป็นหนังที่ค่อนข้างแกว่งในด้านอารมณ์ครับต้องบอกแบบนี้ก็แล้วกันตลอดเวลาการดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีผสมกับเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะ ความแปลกของมันเนี่ยไม่ใช่ความบกพร่องทางด้านการกำกับหรือว่างานสร้างนะครับแต่ว่ามันแปลกในวิธีการนำเสนอเดี๋ยวเรามาว่ากันครับขอพูดถึงสิ่งที่เห็นได้ชัดๆในหนังก่อนเลยก็คืองานภาพครับสวยเป๊ะเนียบผมรู้สึกว่านี่มันคือจุดแข็งของหนังที่ทำมาจาก Apple หรือเปล่าซึ่งผลงานที่ Apple ออกทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นหนังดีนะครับแล้วก็ทุกเรื่องเลย production มันจะต้องเนียบมากๆครับจุดเล็กๆน้อยๆฉากจะโผล่มานิดเดียวแค่ไหนก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ละเอียดครับแหมก็ทุ่มทุนจริงๆนั่นแหละครับสงสัยเงินจะหนาหนังเรื่องนี้เนี่ยมีทุนสร้าง200ล้านเหรียญครับมองจากสิ่งที่เราเห็นในเรื่องเนี่ยผมให้ว่าไม่แพงครับเพราะนอกจากฉากแล้วก็ costume สุดเนียบแล้วในหนังยังมีซีนสมรภูมิสงครามขนาดจัดเต็มมาให้เราได้ดูด้วยครับไม่ได้มาแบบหลอกๆมาซีนแป๊บหนึ่ง2ซีนผ่านอะไรแบบนั้นครับเราจะได้ดูการสู้ตั้งแต่ต้นครับจนรู้ผลแพ้ชนะเลยซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เห็นแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วแหละครับแต่ว่าการต่อสู้ในสนามรบเนี่ยไม่ใช่แกนหลักของหนังครับหัวใจจริงๆคือตัวนโปเลียนและก็คู่รักของเขาโจเซฟีนต่างหากกว่า 70% ของหนังเนี่ยวนเวียนอยู่กับ2คนนี้ครับก่อนดูเนี่ยผมก็ได้ยินคำครหามาเยอะครับว่าหนัง NAPOLEON ของริดลีย์ สกอตเนี่ยไม่ตรงกับประวัติศาสตร์จนเป็นที่มาของประโยคสุดแซ่บที่ผู้กำกับเนี่ยตอบกลับคนที่วิจารณ์หนังเรื่องนี้ครับว่าไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ว่า ขอโทษนะ มึงอยู่ตรงนั้นเหรอเพื่อนก็ไม่ใช่ไหมถ้าไม่ได้อยู่เนี่ยก็หุบปากไปเถอะก็แซ่บดีเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยผมแอบเห็นอันนี้เนี่ยพวกเราเห็นด้วยนิดหน่อยครับในฐานะที่ไอ้เปรมเนี่ยเรียนเรื่องราวระหว่างประเทศมาครับส่วนพวกเราเนี่ยก็ชอบศึกษาประวัติศาสตร์อยู่แล้วจะรู้ดีว่าพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเขียนเหตุการณ์เดียวกันในอดีตถูกเล่าผ่านคนเล่าที่แตกต่างกันมันก็ต่างกันแล้วครับ ต่างกันคนละโลกเลยแหละ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลิลลี่สกอตอยากจะถ่ายทอดมันออกมาในรูปแบบของตัวเองก็เป็นสิทธิ์ของเขาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็อย่าลืมว่านี่เป็นหนังเราเอามันไปใช้อ้างอิงอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ความรู้สึกของผมตอนดู NAPOLEON เรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันตรงกับเรื่องราวที่เคยรับรู้มานะ ในภาพรวมใหญ่ถูกต้องแน่ๆครับ แต่ว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆครับอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียว แถมยังดูเหมือนจะนำเสนอด้านเดียวมากไปหน่อยครับ NAPOLEON เหมือนถูกตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นคนยังไงตั้งแต่ช่วงเริ่มเรื่อง ตัวหนังเนี่ยดูจะเน้นเรื่องราวลับๆใต้เตียงระหว่างตัวเขาและโจเซฟีนครับ ใครตามประวัติศาสตร์มาก็น่าจะพอทราบบ้างว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องราวความรักที่เผ็ดร้อนอยู่แล้ว แต่ว่าในหนังเนี่ยเดือดยิ่งกว่านั้นอีกครับ ดูเหมือนว่าลิลลี่สกอตจะหยิบบรรดาข่าวลือแล้วก็เรื่องซุบซิบต่างๆ มาใส่ในจอทั้งหมดครับ แถมขยายให้มันแซบไปมากกว่าเดิมอีก แบบอื้อหือเลยแหละครับ มันไม่ได้โจงครึ่มแต่ว่ามันลามกครับ จริงๆ เปลี่ยนชื่อหนังเป็นใต้เตียง NAPOLEON ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบ part นี้ของหนังนะ เป็น part ที่มี emotional ที่สุดแล้วครับ ในขณะที่ส่วนอื่นๆนั้นมันค่อนข้างไร้อารมณ์ร่วมซะเหลือเกินลิลลี่สกอตนั้นเล่า part อื่นๆ นอกจากความรักได้อย่างตรงไปตรงมาเหลือเชื่อครับ คือหยิบจากประวัติศาสตร์มาแล้วก็เล่าแบบฉากต่อฉาก ไม่ค่อยสร้างจุดเชื่อมโยงระหว่างฉากด้วย ซึ่งก็ถือว่าน่าแปลกใจครับ ทั้งๆที่บริบทของเหตุการณ์ในฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนมากทีเดียวครับ ตรงจุดนี้เนี่ยขัดกับ part ความรักที่เราเห็นการพัฒนาของตัวละครชัดเจน หนังทำเหมือนว่าเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าหน้าประวัติศาสตร์ของ NAPOLEON เป็นอย่างไร ความแห้งของอารมณ์ร่วมนั้นเกิดขึ้นจากความตั้งใจแน่นอนครับ หนังเนี่ยจะไม่บิ้วแล้วก็ไม่อะไรกับคุณทั้งนั้นครับ แค่นำเสนอแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องคิดเอาเองครับ การต่อสู้ครั้งนี้มันชอบธรรมหรือไม่ ฝั่งไหนกันแน่ที่กุมความถูกต้องไม่มีบอกครับ หนังไม่ได้guideline คุณในเรื่องนี้ แล้วก็ไม่บอกชัดๆด้วยว่า รบไปทำไม รบเพื่ออะไรสำหรับคนที่รู้เรื่องราวนโปเลียนอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาครับ แถมรู้สึกว่านี่คือเวอร์ชันภาพของประวัติศาสตร์ที่รู้มาด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องราวของ NAPOLEON แล้วก็กองทัพของเขามาก่อน ผมว่าอาจจะมีปัญหาครับ แล้วก็หลุดจากหนังได้ง่าย ๆ ฉากการเมืองต่างๆ ก็แทบไม่พูดถึงแนวคิดที่ไปที่มา มาถึงก็ซัดจุดที่เกิดเรื่องเลยครับ ฉากรบก็ไม่บิ้วอะไรทั้งนั้น ไม่มีpep talk ไม่มีสร้างกำลังใจ ไม่ต้องพูดกันเยอะครับ ซัดกันด้วยฝีมือแล้วก็กลยุทธ์ ซึ่งก็ไม่อธิบายให้เราฟังอีกครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องดูแล้วก็จับสังเกตเอาเอง หนังไม่ได้ไกด์มาให้ครับ แต่ถ้าถามว่าผมชอบมันไหม ก็ชอบครับ แต่ก็ยอมรับครับว่าขาดอารมณ์ร่วมบางอย่างที่เราเห็นในหนังสงครามเรื่องอื่นๆครับ ที่มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกฮึกเหิมไปกับเหล่าทหารที่กำลังจะไปรบด้วย อย่าง The Lord of the Ring ก็มีคนให้เราเชียร์ มีตัวละครให้เราตามใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้น หรือว่าจะเป็นแนว anti war แบบ All Quiet on the Western Front แนวรบด้านตะวันตก เหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง ก็ไม่ใช่อีกครับลิลลี่สกอตเนี่ยเล่ามันไปแบบตรงๆเลย ว่าสนามรบจริงๆ ในมุมมองของเขาควรเป็นอย่างไร กว่าที่มันจะมีซีนอารมณ์นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็มาในช่วงท้ายแล้วครับด้วยวิธีถ่ายทอดแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ครับพวกเราสองคนเองก็ยืนคนละฝั่งมีความเห็นที่ค่อนข้างจะต่างเหมือนกันครับส่วนเรื่องนักแสดงเนี่ยไม่ต้องกล่าวกันเยอะครับแม้ว่าคุณจะ enjoy หรือไม่ enjoy กับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าการแสดงของ2ตัวละครหลักนั้นยอดเยี่ยมมากวาคีนฟินิกซ์คงภาพ NAPOLEON ที่ผมวาดไว้บุคลิกประหลาดๆกับพี่เขาเนี่ยเข้ากันดีจริงๆครับส่วนวาเนสซ่าเคอร์บี้ในบทโจเซฟีนที่ดูเหมือนจะเล่นง่ายครับแค่สวยก็พอหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เลยครับตัวละครนี้ไม่ได้มีดีแค่สวยแต่ต้องมีเสน่ห์บางอย่างมันต้องถึงขั้นน่าหลงไหลไม่ใช่แค่รูปโฉมอย่างเดียวซึ่งวาเนสซ่าเคอร์บี้ก็ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรต้องติเลยครับ ถ้าไม่รักหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเกลียดมันเข้าไส้ไปเลยก็ได้ผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ NAPOLEON ถ้าถามว่าเรื่องนี้ให้เต็ม10ได้เท่าไหร่ก็จะบอกตรงๆว่าตอบไม่ได้ครับกราฟเนี่ยมันขึ้นสุดลงสุดมากเกินไปแต่หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะบอกชัดเจนสำหรับคนที่กำลังสนใจครับว่าเข้าไปแล้วจะเจอกับอะไรบ้างภายในโรงนี่คือหนังชีวิตรักและก็สงครามของ NAPOLEON อย่าหวังว่าจะได้รับรู้ประวัติศาสตร์ฉบับสมบูรณ์จากมันครับอันที่จริงถ้าเกิดว่าศึกษาเรื่อง NAPOLEON มาก่อนจะดูหนังเรื่องนี้ก็จะดูสนุกขึ้นครับลดความสับสนในหลายๆอย่างได้เยอะอยู่เหมือนกันและถ้าเกิดว่าใครโหยหาฉากสมรภูมิใหญ่ๆการรบที่มีกลยุทธ์แท็กติกห้ามพลาดครับออสเตอร์ลิตวอเตอร์ลูสมรภูมิชื่อดังพวกนี้ถูกถ่ายทอดออกมาบนจอได้อย่างน่าตื่นตาและก็อลังการจริงๆครับสนุกในการดูรายละเอียดหาจอใหญ่ที่สุดที่สามารถดูได้ก็ดีเหมือนกันครับจะ IMAX หรือว่า Screen X ก็ได้เช่นเดียวกันครับผมเนี่ยมีโอกาสได้ดูอันหลังครับก็คือ Screen X บอกไว้ก่อนว่าปกติแล้วไม่ชอบ Screen X น้อยเรื่องมากครับที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ฝืนเท่าที่จำได้เนี่ยก็มี Ford vs Ferrari แล้วก็ Top Gun Maverick เรื่องอื่นเนี่ยคิดไม่ออกจริงๆครับแต่ผมจะเพิ่ม NAPOLEON เข้าไปใน list นี้ด้วยเช่นเดียวกันทำออกมาได้ดีครับโดยเฉพาะกับบรรยากาศการโอบล้อมในสมรภูมิเพิ่มอรรถรสได้มากทีเดียวครับประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับ NAPOLEON แต่ก็เช่นเคยนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเต็ม10ให้เท่าไหร่หนังเรื่องนี้สนุกแค่ไหนไม่มีใครตอบได้ครับนอกจากตัวคุณเองและก็ตาของคุณเองครับพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของ NAPOLEON ได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั้งระบบ IMAX แล้วก็ Screen X ครับ